ยังกินไม่หมดอีกเลยเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อร่อยไงเบิ้ล
โอ้โห รีบๆกินเร็วมีงานให้ทำ
ทำไมวะ อะไรวะ
โน่น ทำรถให้หน่อย
เออเป็นไรอ่ะ
เออน่ะไปดูก่อน
ดู
ดูเออดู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  มีงานแล้วยังจะกินอีกเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
โอ้โห
มาดูคลิปเก่าได้
ไอ้นั่นก็คุยเลยจังเลยเนี่ย ไป
ไหนเอาไปดูซิ
ปื๊ดอ่ะไปไป นี่ไงช่างรูเบลเลอร์เลย
ทำไม
diy ให้หน่อย
ทำไมสภาพนี้ล่ะ
โอ้รถอายุมากกว่าคนนะ ซ่อมได้ไหม
ไม่คือถ้ามันผุขนาดนี้มึงสมควรเข้าอู่เว้ย
ไม่อยากเข้า
มึงต้องไปมึงต้องไปลอกสีมึงก็ต้องไปปะผุอ่ะตัด สนิมเก่าออกแล้วก็ ปะปะใหม่อ่ะ
อ่า
มันงั้นมันก็ไม่หาย
อ่า
แล้วมึงไม่เข้าอู่อ่ะ
ขี้เกียจ ป้าทีดิ
มันจะปะยังไงวะมันมันต้องตัดสนิม
เอ้ย ระดับช่างช็อปทำได้อยู่แล้ว
เฮ้ย มันก็ได้แค่แบบซ่อมอาการเบื้องต้นเท่านั้นแหละให้มันพอขี่ได้อยู่
เอานะ ซ่อมมาก่อนซ่อมมาก่อน
พอได้พอได้แต่ว่ามันก็ได้แค่แป๊บเดียวนะ
พอช่วงนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี อ่าได้
มันก็ต้องไปซ่อมที่อู่เอานะ
อ่าได้ได้
เออ ไปเดี๋ยว อุดฮะ
อืม
มันเป็นวิธีที่มันไม่ถูกต้องแล้วกันแต่ว่ามันก็แก้ขัดได้ก่อนนะเผื่อออกข้างนอกแล้วฝนตก
ระดับ ระดับ diy การน้ำเข้าเฉย
อ่ะ เออเผื่อช่วงนี้ฝนตก เพราะว่ารถมันต้องใช้ทุกวันใช่ไหมไม่มีไม่มีเวลาไปทิ้งอู่
ๆอ่า โอ้ยสภาพ
เดี๋ยวอุดอุดรูไปให้ก่อนมีนี่ ใช้นี่ยุอุดไปก่อน อ่ามาด้วยมันเตรียมไว้เลย
แมส
เฮ้ยนี่ไงแมสอุดโอ้โห อะไรของมึง
เฮ้ย
<laughs> นี่เดี๋ยวเราใช้ซิลิโคนนะครับ อุดไปก่อนชั่วคราว
อ่า
แล้วเดี๋ยวมีเวลาก็ไปที่อู่นะ
อ่าได้
โอเค
นี่ครับขนาดนี่ขนาดเป็นช่างนะเนี่ย
ไม่ใช่ช่างเขาก็พูดอย่างนี้คนเป็นช่างคือเขาเก่ง กูไม่ได้เก่งกูไม่มีความรู้
เราก็ช่างเหมือนกันแหละ
รื้ออย่างเดียว
หรืออย่างเดียว
ซิลิโคนมันไม่ได้ใช้นานไง ไอ้ตรง ตรงปลายมันก็เลยตัน ต้องแยงของเก่าออกก่อน
นี่ครับเรามาดูรถกัน Isuzu ที เอฟ อาร์ นะครับไทยลุ่งนะครับ
รถกี่ปีแล้ววะ
โอ้นี่อายุมากกว่าผมแล้วครับ
ดีอยู่นะแต่ว่าผูแล้ว
อ่าสภาพยังดีอยู่ เอาละรถตามกาลเวลา นะครับอ่าส่วนมากคนที่ชอบรถรถรุ่นเก่าก็จะชอบกันนะครับไทยลุ่ง ที เอฟ อาร์ นะครับก็คือรถของ Isuzu นะครับอ่าของ Isuzu นะครับมาร่วมมือกับบริษัท ไทยรุ่งนะครับอ่าผลิตรถคันนี้ขึ้นมานะครับ อ่าคันนี้นะครับนั่งสบายนะครับก็
นั่งสบายนอนสบายกว่า
ครับนั่งได้ประมาณเจ็ดคนนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่นั่งนะครับสำรองสองที่นั่งนะครับ อาจตามสภาพนะครับ
เปิดแล้วก็ถ่ายครับ
อ่าเรามาดูกันนะครับก็ อ่า นะครับ อ่า นี่คือส่วนข้างในนะครับ ก็ยังเป็นปุ่มกดอยู่เลยนะครับ ระบบไฟเฟยนะครับ มีไฟเลี้ยวอย่างเดียวนะครับ ที่เป็นระบบนะครับ นี่ครับ นี่คือระบบไฟเลี้ยวนะครับ อ่า อ่า เรามาดูกันข้างในนะครับ อ่า มาดูประตูหลังมั่ง อ่า นี่คือประตูหลัง อ่าครับ ตามสภาพนะครับ อ่า ครับ จะมีช่อง เอ นะครับ อ่า ช่อง เอ ตรงกลางนะครับ ก็ อ่า นี่มีที่วางแก้วนะครับ นี่ นะครับ ที่วางแก้ว อ่า มีสองชุดนะครับ ทางนู้นชุดหนึ่ง เป็นรถรุ่นเก่านะครับ จะมีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยเห็นไหมครับ อ่า ที่เขี่ยบุหรี่แล้วก็มี ครับด้านหลังนะครับ อ่า นั่งครับ เห็นไหมครับ อ่า สำหรับเด็กๆนะครับ อ่า เอาไว้เล่นข้างหลังได้นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ จะมีเบาะพักนะครับ อ่า ดึงมาปุ๊บ อ่า มีเบาะพักสำหรับนั่งของคนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็รถรุ่นเก่าครับ ยังเป็นระบบ อ่า กระจกยังเป็นระบบมือหมุนอยู่นะครับ
อดรู้ไม่กี่รูวะ
อ่ะ มีสามรูเอาโหดูนี่ นี่ครับ นี่ขนาดช่าง
รู้แล้วรู้อีกใช่ไหม
รู้แล้วรู้อีก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ขนาดบันไดกูยังไม่มี
อืม
<laughs> กูจะลงหัวแตกไปเนี่ยไหนวะอ๋อนี่ด้วยนะ
อ่า ใช่ใช่
คุยรูนี้รูใหญ่วะมันต้องให้
นี่งานแรกของช่างไหมเนี่ย
เฮ้ยผมอุดบ่อยปกติผมอุดตู้ปลา
อ๋อ นี่มาอุดรถมั่ง
รถมันต้องมาดราม่าครับมันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับแต่ว่า
อ่า แต่เราทำแก้ขัด
มันแก้ขัดไปก่อนครับ
อ่า ความคิดไม่เราไม่เหมือน
เพราะเดี๋ยวสุดท้ายเราก็ต้องไปที่อู่อยู่ดีครับ
อ่า ใช่ เพราะนี่เรายัง
เราฝีมือไม่ถึงขนาดที่ว่าเราปะผุได้นะครับผม <laughs> ปัดปาดให้มันเรียบๆมันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่งานหยาบๆบอกทีครับงานแก้ขัดนะครับไม่ได้งานถาวรนะครับ
อ่า อ่าใช่
เพราะเดี๋ยวจะเอาไปซ่อมแต่ว่า
เรายังไม่มีเวลาตอนนี้
ก่อนที่จะเอาไปซ่อมเดี๋ยวน้ำจะเข้าซะก่อนแล้วก็เลยใช้ซิลิโคนนะครับอุดมันไปก่อน
นี่ครับ
นะเพราะของเก่าก็มีรอยซิลิโคนอุดอยู่แล้วตอนนี้
ช่าง ช่างเราทำได้ทุกอย่าง ตั้งแต่กับข้าวยันซ่อมรถเลย
อย่าเรียกว่าช่างเลยครับเขิน
อืม
เราไม่ได้เป็นช่างเราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นเราแค่พอทำได้
อ่า ใช่
ถ้าเราฉีดไม่เต็มมันจะยุบลงไปข้างในเพราะข้างในมันเป็นโพรงอะ
อ่าใช่
แล้วก็ฉีดเข้าไปอีก
น่ะนู้นหน่อยนู้นหน่อย
ไหนวะเนี่ยนะ
อ่า
โอ้นี่มาเป็นเกล็ดๆเลยเนี่ย
อ่าอย่ากดดิอย่ากดจะทะลุ
<laughs> ต้องออกก่อนดิ <laughs> ตอบไม่ออกด้วย ไอ้เหี้ยไม่ถึงอีก
ใส่หัวครับ ตั้ง
<laughs> มันก็จะประมาณนี้นะ
อ่า
ย้ำอีกทีนะครับชั่วคราวไม่ได้ชั่วโคตร
ชั่วคราว เอ๊ะเอ๊ะทำชั่วคราวจะใช้อะไรนะ
<laughs> เออทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตรไม่เอานะ อุด
ทำชั่วคราวใช้ชั่วโคตร
อุดไปชั่วคราวเพราะว่ารถมันใช้งานทุกวันนะไม่มีเวลาไปเข้าอู่สักที
เอาทำยังไง
เพราะถ้าเข้าทีก็ประมาณครึ่งเดือน
ไม่งั้น
ทำยังไง ทำยังไงโอ้โห
เขาเสร็จแล้วเนี่ย
มาไม่ทันเลย้โอ้โห
โอ
ไปคุยกับโมไปคุยกับสาวเขาเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห
ว่าจะไปช่วยซะหน่อย
ซิลิโคนทั่วไปนะครับ ที่ผมเอาไว้ต่อตู้ปลาพอดีมันเหลือก็มาอุดไว้ ดีกว่าน้ำเข้าแล้วก็ไป เน่าข้างในนะครับ เดี๋ยวข้างในมันจะเป็นราขึ้นนะ
ไม่อันนี้มันอาบน้ำได้ บอก
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยถ้าน้ำมันถ้าน้ำมันลงไป มันก็ลงข้างใน
อ่า
ไอ้ตรงนี้ก็จะเน่าสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนข้างบนอีก
สวัสดีครับพี่ไปไหนไปไหนครับ
เรื่องใหญ่
ไปไหนครับ ไปไหนครับผม
อะไรอะ
อะไรวะ
อะไรอะ
ไปไหนครับผม
ไปสตาร์ทแล้วเอาเข้าในโรงเลย
นี
ไปเลย
่
ไปเก็บเลย ไปก็ ไปแล้ววันนี้หมดวันหมด
หมดคลิปแล้ว
หมดคลิปแล้วท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
ครับ
ฝากไปด้วยบ๊ายบาย
ครับวันนี้นะครับ เรามารับทหารใหม่ กลับจากกองร้อย ตอนนี้คุยทั้งวันเลยครับโทรศัพท์
เดี๋ยวก่อน
คุยกับเด็ก
คือกระเด็กเดี๋ยวเราไปดูกัน ปื๊ด
สัมภาษณ์ดิถ่ายสัมภาษณ์ดิเป็นไงมั่งกลับบ้าน
ไปไงครับหลังจาก ออกจากบ้านเฮ้ยออกจากค่าย
ไม่ใช่ออกจากบ้านสิใช่
ออกจากค่ายมาในเวลาสองปี
แม่งโคตรดีเลย
<laughs>
ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้าง
ผมออกสักที
เป็นการใส่ชุด ที่มีความสุขมากที่สุด
ใส่ครั้งสุดท้ายได้กลับบ้านแล้ว
อ่า
อารมณ์แรกเป็นไงหลังจากก้าวออกมาจากไอ้ป้อมสอหอนะ
แล้ว
มาสักที
อยากจะให้คุยเลยไหม
เราก็จะไปหาอะไรกินกัน
เวลามามาตัวเปล่าเวลากลับของเต็มมือเลยดู
อ่าแมวมือเอามาหมด ไม่รู้ไปลักจ้ากับใครมาก็ไม่รู้แมว
ดีไม่ยกที่ที่นอนมาด้วย
ถ้าเอามาเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยอ่ะเขาไม่เรียกว่าขอแล้ว
นี่ผมอยู่ลพบุรีให้ทุกคนทายผมอยู่จังหวัดอะไร
เดี๋ยวนะมึงบอกอยู่ลพบุรี
แล้วทายว่าจังหวัดอะไรเออยังไง
แล้วให้ท้ายอยู่จังหวัดอะไร
ให้ทายว่าผมอยู่จังหวัดอะไรหน่อย
ฉลองไงฉลองเลี้ยงทหารใหม่
อ่าแล้วก็ไปเลี้ยงฉลองทหารใหม่ครับ
หิว ไม่กูเนี่ยหิว
คนขับก็หิวครับ
ไม่ได้กินข้าวเช้า
ไหนวะนี่บอกวะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยวนหลายรอบนึง
อ่าเดี๋ยวเราติดตามกันครับว่าเราจะไปกินกันที่ไหนดี
เฮ้ยไอ้รับประจำ
เดี๋ยวเจอกันต่อไปครับ ว่าตรงไหนวะ
แล้วกด นี่กลับถึงบ้านจะทำอะไรเป็นอันดับแรกวะเนี่ย
นอน
นอน
เอาเปิดกล้องนะ
อ่ะบะหมี่
อดหลับอดนอนกันพวกมึง
อ่ะบะหมี่
หืม ถอดหมด
จ้าจ้ากินแล้วจ้า ไม่ได้จ้าเลย
ยังไม่สั่งน้ำให้กุ้งกิน
เอาน้ำอะไรพี่ เออ